ปริศนา ปลากริมไข่เต่า ขนมชาววังที่คนในวังไม่เคยกิน เมื่อพูดถึง ขนมไข่เต่า หลายคนก็มักจะนึกถึงชื่อขนมพี่ขนมน้องของขนมไข่เต่าคือ ขนมปลากริม มาคู่กันด้วยซึ่งมีหลายครั้งที่คนกรุงมักจะเหมากันว่าคือขนมชนิดเดียวกัน คือปลากริมส่วนไข่เต่านั้นเป็นคำสร้อยเพราะเวลาเรียกก็เรียกกันจนติดปากว่า ปลากริมไข่เต่า ความจริง ขนมปลากริม และ ขนมไข่เต่า เป็นขนมคนละชนิดกันมีรูปลักษณ์ต่างกันขนมปลากริมนั้นมีลักษณะเป็นปลา อย่าง ปลากริม ที่เป็นปลาจริงๆมีทั้งชนิดเค็มและหวานในจังหวัดตราดนิยมทำเลี้ยงในงานศพ และมีธรรมเนียมว่าจะใช้ขนมปลากริมเลี้ยงแขกในคืนสุดท้ายของงานศพผู้สูงอายุด้วย ในอดีตขนมไข่เต่าของเมืองตราดมีสีเดียวคือสีขาวที่ได้จากแป้งขนม ภายหลังคุณยายสลิดเกตโกวิท ประติมากรขนม คนสำคัญของเมืองตราดได้ริเริ่มทดลองผสมแป้งกับส่วนประกอบใหม่ๆเช่นเผือกมันฟักทองน้ำใบเตยน้ำอัญชันทำให้ได้บัวลอยสีสันต่างๆมากมายน่ารับประทานจึงให้ชื่อขนมที่ทดลองทำขึ้นใหม่นี้ว่า ขนมไข่เต่าชาววัง เนื่องจากมีกรรมวิธีที่ประณีตและดูน่ารับประทานดุจสำรับของชาววัง ภายหลังได้มีการนำไปทดลองทำบ้าง จนเป็นที่แพร่หลายในจังหวัดตราดปัจจุบัน อนึ่งน่าสนใจว่าแล้วเหตุไฉนปลากริมจึงต้องมาคู่กับไข่เต่า นั่นเป็นเพราะสมัยโบราณมีขนมอยู่ชนิดหนึ่งเรียกว่า ขนมแชงม้าหรือขนมแฉ่งม้าซึ่งมีปรากฏอยู่ในเพลงกล่อมเด็กบทที่หนึ่งมีเนื้อร้องว่า โอละเหโอละหึกอลุกขึ้นแต่ดึกทำขนมแฉ่งม้าผัวก็ตีเมียก็ด่าขนมแฉ่งม้าก็คาหม้อแกง ขนมแชงม้านี้แท้จริงคือ ขนมปลากริม ที่รับประทานกับ ขนมไข่เต่า เป็นขนมโบราณมากๆเพราะมีการถกเถียงสอบถามกันว่ามีหน้าตา รูปลักษณ์อย่างไรมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้า ความสงสัยในข้อนี้เป็นเหตุให้ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารหวานคาวเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้าและเป็นผู้แต่งตำราอาหารชื่อแม่ครัวหัวป่าติดตามเรื่องราวความเป็นมาของขนมแชงม้าและบันทึกไว้ว่า ขนมนี้เป็นของโบราณได้ยินแต่แม่หญิงกล่อมเด็กต่อๆกันมาดังข้างบนนี้จะเป็นอย่างใดทำด้วยอะไรไต่ถามผู้หลักผู้ใหญ่มามากแล้วก็ไม่ได้ความชัดเจนลงได้คนหนึ่งก็ว่าคือขนมนั้นบ้างนี้บ้างแต่ว่าเป็นขนมไข่เต่านั่นเองที่ว่าเช่นนี้ถูกกันสามสี่ปากแล้ว เวลาวันหนึ่งอุบาสิกาเนยวัดอมรินทร์ได้ทำขนมมาให้วางลงถาดมาสองหม้อแกงได้ถามว่าอะไรอุบากสิกาเนยบอกว่าขนมแชงมาเป็นขนมโบราณทำมาเพื่อจะเลี้ยงคนที่อยู่ในบ้านจึงได้ตักออกมาดูหม้อหนึ่งเป็นขนมไข่เต่าอีกหม้อเป็นขนมปลากริมจึงได้ถามออกไปอีกว่าเช่นนี้เขาเรียกขนมปลากริมขนมไข่เต่าไม่ใช่หรือ อุบาสิกาเนยบอกว่าโบราณใช้ผสมกันสองอย่างจึงเรียกว่าขนมแชงมาถ้าอย่างเดียวเรียกขนมไข่เต่าขนมปลากริมรับประทานคนละครึ่งจึงให้ตักออกมาดูก็ตักขนมปลากริมลงชามก่อนแล้วตักขนมไข่เต่าทับลงหน้าเมื่อจะรับประทานเอาช้อนคนรับประทานด้วยกันให้ความเป็นหลักฐานเพียงเท่านี้